เหตุเกิดก็คือเนเนี่ยเป็นลมอยู่ในห้องน้ำแต่ว่า สวัสดีค่ะ สุขภาพดีสร้างได้กับเนะสัตตะนะคะสำหรับในคลิปนี้จะมาเล่าถึงอาการ เขาเรียกว่าเป็นลมหน้ามืดนะ เหตุเกิดก็คือเนเนี่ยเป็นลมอยู่ในห้องน้ำแต่ว่าการเป็นลมนี่คือว่าพอหลังจากถ่ายเยอะๆ <laughs> พอถ่ายเยอะๆแล้วมันมีอาการแบบวูบวูบก็คือว่าไฟที่เราเห็นเนี่ยมันกระพริบกระพริบกระพริบมันแบบ คือแต่นี้ก็เหมือนเราเข้าใจระบบร่างกายเนาะคือเราเรียนรู้มาก่อนนะสำหรับคนที่ไม่เรียนรู้เนี่ยอาจจะรู้สึกตกใจเล็กน้อยนะคะแต่ว่าความที่เนเนี่ยป่วยบ่อยเนาะป่วยบ่อยแล้วเราก็เรียนรู้ธรรมชาติของร่างกายของเราวิธีการเรียนรู้เนี่ยมันดีมันทำให้เราไม่ตกใจนะคะแล้วก็ทำให้เราสร้างจิตใจที่เข้มแข็งเหตุผลที่เราจะต้องเรียนรู้เพราะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่เรียนรู้ระบบร่างกายนะ เราจะต้องไปหาหมอไม่มีวันหยุดคือเนไม่ได้บอกว่าห้ามไปหาหมอแต่คือหนึ่งมันต้องเสียเวลาเนาะสองมันบางทีต้องเสียเงินค่าใช้จ่ายแบบเนี้ยแล้วก็ไปนั่งคอยแล้วสุดท้ายทุกคนก็จะได้ยาพาราหรือยา อะไรลดแก๊สในกระเพาะมาแต่ถ้าเราอ่ะเข้าใจระบบร่างกายอ่ะเราจะเป็นปฏิบัติกรก็คือผู้ที่ศึกษาสังเกตห้องแลบคือตัวเราแบบลักษณะแบบนี้นะคะซึ่งเนะเนี่ย เมื่อวานที่เป็นลมเนาะก่อนหน้านั้นน่ะคือออกกำลังกายทุกวันเลยนะคะออกกำลังกายวันละครึ่งชั่วโมงเนก็มานั่งวิเคราะห์ตัวเองว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอายุที่เยอะขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าเนก็เป็นคนที่ทานถั่งเช่าเนาะทาน คลอโรฟิลทุกวันทานผักทานผลไม้แล้วก็ เพิ่ม คือก็ทานอาหารอยู่ในโหมดที่ไม่ได้ว่าขาดอาหารนะแต่ ตอนที่เป็นลมแต่โชคดีตรงที่ว่าเราเข้าใจว่าไออาการแบบเนี้ย เหมือนกับมันจริงๆมันความดันมันขึ้นเนาะเหตุผลที่ความดันขึ้นเดี๋ยวจะเล่าทีหลังแต่ว่า จะมาเล่าถึงว่าพอนั่งเข้าห้องน้ำเสร็จ พอถ่ายเสร็จแล้วทีแรกเราคิดว่าเฮ้ยเราถ่ายเยอะเกินไป <laughs> ถ่ายเยอะเกินแล้วมันจะทำให้แบบ เหมือนเขาเรียกว่าความดันตกอะอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ความดันขึ้นเพราะไปวัดความดันแล้วนะคะ ทีแรกนี้ก็ใช้วิธีนี้ก่อน สูดลมหายใจลึกๆเวลาเกิดอะไรขึ้นนะคะตั้งสติดีๆแล้วก็สูดลมหายใจเข้าแล้วก็เป่าลมแบบ เอาแบบยาวๆเลยนะคะเสร็จแล้วเนก็นวดนวดแบบนี้นะคะนวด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 แบบเนี้ยนวดเพื่อให้เลือดลมเขากระตุ้นเลือดลมเนาะเนก็นวดนวดนวดเสร็จแล้ว คอเนี่ยเส้นคอราติสคือตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นคอราติสคือเป็นระบบ ที่เชื่อมต่อของคอ ของคอของหูของตาทั้งระบบเขาเรียกเส้นคอราติสถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะนวดทุกวันเลยนะคะเข้าส้วมเนี่ยนวดนวดนวดเนี่ยก็นวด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 แล้วก็ สูดลมหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆนะ <laughs> พยายามตั้งสติอยู่ในห้องน้ำสักพักยังไม่ลุกขึ้น พอเริ่มทุกอย่างเริ่มโอเคคือเหมือนไฟที่เราเห็นเนี่ยมันกระพริบกระพริบกระพริบเหมือนไฟดับทีแรกก็ถามสามีว่าใครไฟตกเขาไม่มีไฟตกนะคะสรุปก็คือความดันขึ้นแล้วพอเสร็จแล้วนี้ก็ทำอะไรเรียบร้อยในห้องน้ำแล้วก็เลยอาบน้ำสระผมเสร็จ พอวัดความดันปรากฏว่าความดันขึ้นมา140ข้างล่าง90ทีนี้ก็เลยมานั่งวิเคราะห์ตัวเองว่าเอ๊ะไปทำอะไรมาถึงความดันขึ้นเนาะ ก็สรุปได้ว่าเมื่อวานไปกินทุเรียนมา <laughs> กินเยอะนะคะกินทุเรียนมาเยอะ อ๋อก็เลยรู้เลยว่าอ๋อนี่แหละคือสาเหตุเพราะว่าเรากินทุเรียนไปเยอะแต่ถ้าเราไม่ตกใจเนาะมันก็จะไม่เป็นอะไรแต่เราต้องวิเคราะห์นะว่าเราไปทำอะไรมา กับในวิเคราะห์ของเนอย่างนี้นะคะกินทุเรียนเยอะส่วนหนึ่งแล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยออกกำลังกายเยอะด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ จริงๆเราเป็นผู้ที่อายุเยอะเนี่ยเนาะบางทีการออกกำลังกายของเราเนี่ยก็ต้องให้เหมาะให้สม คือจะไปวิ่งตัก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 เหมือนเด็กนี้ก็ไม่ได้นะส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือ ที่เนจะบอกพักผ่อนไม่เพียงพอบางทีการพักผ่อนไม่เพียง ปัจจัยที่ทำให้ความดันขึ้นนะจะ1พักผ่อนน้อยนอนน้อย2ไปกินอะไรที่ทำให้ เกิดความดันขึ้นอ่ะอย่างทุเรียนนี่ชอบนี่เป็นคนกินทุเรียนเละนะคะมันก็จะมีผลเยอะเนาะอันเนี้ยเรียนรู้ตัวเองแต่ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมมันเกี่ยวกับความดันขึ้นทำไมมันไม่ความดัน ต่ำเนาะคืออย่างนี้ ความดันสูง แต่ทำไมวูบอะไรอย่างเงี้ยจะบอกอย่างนี้นะคะ ตัวความดันสูงเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าผลของความดันสูงเนี่ยมันทำให้ เส้นเลือดในสมองแตกได้นะกับอีกอันนึงก็คือสามารถทำให้เราเนี่ย เหมือนกับ วูบไปเพราะว่าจริงๆแล้วประเด็นของมันคือเลือดมันน้อยคือเลือดของเราเนี่ยเดิมอะเลือดน้อยพอเลือดน้อยปุ๊บเวลาเลือดมันไม่พอไปเลี้ยงสมองหรือไปเลี้ยงส่วนต่างๆหัวใจมันก็ต้องบีบแรงนะคะต้องบีบปั๊มปึบปึบปึบ ปั๊มแล้วเลือดไม่ไปอะค่ะพอเลือดไม่ไปเนี่ยหัวใจก็จะเต้นแรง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 สรุป บางทีบางคนชอบว่าเป็นลมเป็นลมเนี่ยเกิดจากเลือดน้อยนะคะเลือดน้อยคำว่าเลือดน้อยก็คือ เซลล์ของเราเนี่ยจะตายทุกวันเกิดตายเกิดตายเกิดตายในเวลา3เดือน4เดือนเนี่ย หรือคนแต่คนไม่มีเมนก็จะสังเกตไม่ได้เนาะแต่ถ้าคนมีประจำเดือนนะคะจะสังเกตได้จากประจำเดือนทุกๆงวดเนี่ยถ้าเลือดโอเคดีก็แปลว่าเลือดเราโอเคนะแต่นี้เนี่ยถ้าเลือดไม่โอเคเราจะรู้แต่ทีนี้ว่า เพื่อทางที่ดีนะคะการที่เราสังเกตตัวเองว่าเอ้ยเราเนี่ยน่าจะเลือดลมไม่ดีก็แปลว่าเลือดน้อยเลือดน้อยเนี่ยมันเกิดมาจากสาเหตุอย่างนี้นะคะเกี่ยวกับอาหาร แต่ไม่ได้แปลว่าขาดอาหารเสมอไปนะคะการที่ทานอย่างอื่นเยอะๆเนี่ยมันก็มีผลทำให้เลือดของเราน้อยเพราะอย่างเช่นการทานยาเนี่ยจะส่งผลให้เลือดเราน้อยเนื่องจากการที่เม็ดเลือดแดงจะลำเลียงอาหารไปให้กับเซลล์ต่างๆไปถึงเซลล์สมองเซลล์ส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ย เม็ดเลือดแดงจำเป็นต้องอาศัยความเป็นออกซิเจน ความเป็นด่างอ่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าร่างกายเราเนี่ยเป็นเติมกรดบ่อยๆเพราะยามก็เป็นกรดเนาะ ถ้าเราเติมอะไรที่เป็นกรด ยาหรือว่าอาหารแปรรูปอาหารที่มีเคมีเจือปนบ่อยๆบ่อยๆแบบเนี้ยมันก็ส่งผลทำให้ร่างกายเราเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเกิดภาวะที่เลือดไม่พอ นึกถึงต้นไม้นะคะ สมมุติว่าเรามีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งแล้วเสร็จแล้วต้นไม้อันนี้ขาดน้ำแล้วเราไม่ค่อยได้ใส่น้ำเข้าไปมันก็จะแห้งเนาะ ต้นไม้มันก็จะเหือดแห้ง ซึ่งเลือดของเราเนี่ย ต้องการน้ำเหมือนกัน แต่น้ำที่เลือดต้องการก็คือต้องเป็นน้ำที่มีฤทธิ์ในความเป็นด่างนะคะ เพราะว่าด่างเพื่อนๆนึกถึงด่างนะ ด่างเนี่ยจะทำให้เกิดออกซิเจนในเลือด เลือดเราเนี่ยจะอยู่ได้ มนุษย์จะอยู่ได้เนี่ยจะต้อง ใช้ออกซิเจนในการหายใจ อาหารก็ต้องประกอบไปด้วยอาหารที่ทำให้ร่างกายทำให้เลือดได้รับออกซิเจน จำไว้ง่ายๆแบบนี้นะคะ อาหารที่มีฤทธิ์แห่งความเป็นด่าง อาหารที่เป็นอาหารที่มีเอนไซม์ เอนไซม์ก็คืออาหารสด ผักสด ผลไม้สด พวกนี้ถ้าเรากินอาหารหมวดแบบนี้นะคะ เลือดของเราก็จะมีความเป็นด่าง เลือดก็จะได้รับออกซิเจน มีความเป็นด่างอ่อนๆก็จะอยู่ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเติมความเป็นกรดเข้าไป เลือดก็สูญเสียความเป็นด่าง พอสูญเสียความเป็นด่าง จากที่เลือดเขาเหมือนกับไหลเวียนดีคล่อง เขาก็จะค่อยๆหนืด เลือดเขาก็จะขาดออกซิเจนเนาะ เพราะขาดความเป็นด่าง ก็หนืด พอเลือดหนืดนะคะ เลือดก็จะไหลเวียนไม่ดี พอ สมองเนี่ยจะต้องใช้เลือดเนาะ ทุกส่วนเซลล์สมองเซลล์อะไรทุกอย่างเนี่ยจะต้องใช้อาศัยเลือด เพราะว่าในเลือดเนี่ยจะมีอาหารอยู่ในเลือดนั้น ทีนี้เวลาที่การขับเคลื่อนที่จะให้เร็วเนี่ย หัวใจเขาก็ต้องแบบ เอ้ย เอาเลือดมานะ เอาเลือดมานะ หัวใจเขาก็จะปั๊มให้ แต่บังเอิญ ด้วยความที่เลือดน้อยส่วนหนึ่งปั๊มแล้วมันก็ไม่ไป กับอีกประเภทหนึ่งก็คือว่าหลอดเลือดเนี่ยมีปัญหาเยอะก็คือหลอดเลือดหนาตัวจากการที่เรากินอาหารที่ทำให้มีไขมันในหลอดเลือดอะไรลักษณะแบบนี้เนาะ มันก็เลยทำให้การปั๊มเลือดเนี่ยแทนที่จะปั๊มปุ๊บแล้วไปเลย มันก็ไม่ไป เพราะว่า หลอดเลือดมันตีบไหมคะ ปั๊มแล้วมันก็อย่างที่เน็กเคยเล่าปุ๊บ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 ปั๊มเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่มีเลือดไป นั่นแหละ อันนี้คือกระบวนการที่ว่าทำไมเราจะต้องกิน น้ำด่าง ทำไมเราต้องกินเกลือดำ ทำไมเราต้องกินมะนาว ทำไมเราจะต้องกินคลอโรฟิล หรือโหมดอะไรที่มันเป็นสีเขียวๆ เพราะ พวกนี้คืออาหารของเลือดทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมคนที่เขากินกรดเขายังไม่เป็น เพราะว่าร่างกายคนไม่เหมือนกัน เพื่อนๆนี้จะบอกงี้นะเราอะถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องวิบากกรรมเนาะ ไม่เข้าใจเรื่องพฤติกรรม ไม่เข้าใจเรื่องความต่างของคน อย่างเช่น สมมุติคนในวัยเดียวกันอย่างเงี้ย ไม่ได้แปลว่าอีกคนนึงไปวิ่ง 4 คูณ 100ได้รอบหนึ่งเราวิ่งได้มันไม่ใช่นะคะคนเรามันแตกต่างกัน หรือแม้แต่ว่าบางคนเขาเป็นโรคบางคนไม่เป็นโรคถ้าเราไม่เชื่อเรื่องกรรมนะเราจะสงสัยอยู่ตลอดเวลาเนาะ แต่พูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าแก้ไขไม่ได้ทุกอย่างแก้ไขได้เราก็ต้องเรียนรู้ หมอที่ดีที่สุดจึงอยู่ที่ตัวเราไงคะเพราะว่าเวลาเราไปหาหมอนะ หมอเนี่ยเขารักษาคนไข้สมมุติว่า100คนเนาะ คนไข้เป็นโรคปวดหัวแต่คนไข้ที่เป็นโรคปวดหัวสมมุติเนาะจะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันนะคะบางคนเนี่ย มีเขาเรียกว่ามีวิบากเดิมที่จะต้องปวดหัวโดยส่วนใหญ่คนที่เกี่ยวกับเรื่องปวดหัว พวกนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดและหัวใจ พวกอยู่ในแนวเป็นโรคหัวใจปวดหัวไมเกรนหรือว่าเป็นความดันพวกนี้จะต้องดูแลเรื่องระบบหลอดเลือดให้ดีๆมากเลยนะคะเพราะว่าก็สุ่มเสี่ยงต่อการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตสุ่มเสี่ยงต่อการเป็นเส้นเลือดในสมองแตกซึ่งตัวนี้เนี่ยคือเราต้องเรียนรู้ว่าเฮ้ยเราเกิดมาพร้อมกับอะไรอย่างนี้เนี่ยเกิดมาพร้อมกับระบบหลอดเลือดที่ มีปัญหามาตั้งแต่เด็กเนาะที่พูดแบบนี้เพราะว่าคือเราเนี่ยจะปวดหัวมันตั้งแต่เกิดเลย <laughs> จำความได้นะคะนั่นแหละแล้วเราก็ แล้วปวดหัวไม่หนักเท่าแบบนี้ด้วยนะคือลำไส้เนี่ยเป็นคนที่ถ่ายยากมากเนาะ เป็นคนที่ตัวเล็กแต่ถ่ายยากและลำไส้คดไปเคี้ยวมาแต่ว่าสามีของเนะเนี่ยตัวใหญ่แบบนี้นะคะแต่ว่าเขาเป็นคนที่ถ่ายง่ายมากแบบนี้คือเราต้องเรียนรู้สรีระของร่างกายของแต่ละคนมนุษย์เนี่ยไม่ต่างกันก็ตรงที่ว่ามีขันธ์ห้ารูปร่างกายนะความรู้สึก มีความจำ มีความคิดแล้วก็มีความรู้สึกว่า เจ็บรู้สึกว่าปวดรู้สึกดีรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยเหมือนกันแต่ ดีเทลที่ต่างกันก็คือระบบ ขันธ์ห้าที่แบบบางคนเนี่ยได้มาพร้อมกับความสมบูรณ์แบบเนาะไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บรูปสวยอะไรลักษณะแบบนี้แต่บางคนก็มาพร้อมกับวิบากเลยซึ่งเราพูดแบบนี้เพื่อเราจะได้รับมือมันถูกต้องไงคะอย่างนี้เนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ถ่ายมาตั้งแต่เด็กนะนึกถึงสมัยเด็กเนี่ยยายต้องใช้ที่สวนที่เป็นสีแดงๆอ่ะแล้วนี้เป็นคนที่ ถ่ายยากเนื่องจากเราเป็นคนที่มีฤทธิ์ร้อนเยอะเราเป็นคนธาตุไฟเยอะด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่อารมณ์โทสะแรงเนาะ ถ้าเรารู้สมุฏฐานของตัวเองเนี่ยเราต้องปรับให้หมดนะคะตอนหลังมาก็คือเรื่องอารมณ์นี่เลิกคุยกันต้องเปลี่ยนแล้วเนาะสองแต่ความที่ไม่รู้นะความที่ไม่รู้คือเนเนี่ยทานยามาตั้งแต่อายุ15เนาะ ทานยา มาทุกวันทุกวันบางวันก็เป็น10เม็ด20เม็ดทานยามาเยอะมากก็เลยเข้าใจถึงว่าคนที่คือเราเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธหมอไม่ได้ปฏิเสธยานะแต่การใช้ยาเราต้องใช้ให้เหมาะสมเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นนะเราคิดว่ายาคือคำตอบเราก็กินซะตอนนี้คือพอร่างกายข้างในมันพังนะคะมันพังแล้วเนี่ยมันก็ต้อง เวลาเรากินอะไรเนี่ยเราต้องระมัดระวังมากขึ้น ของที่มันพังแล้วแต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะ ชะลออยู่ไม่ได้มันก็ชะลออยู่ได้นะอย่างนี้เนี่ยระมัดระวังก็คืออาหารพวกเคมีเนี่ยในทานแล้วมันจะทานไม่ได้เลยนะคะเคมีก็คือซีอิ๊วชูรสสารปรุงแต่งทั้งหลายทั้งแหล่ที่มีอาหารปรุงแต่งที่เป็นอาหาร ไม่สดที่ไม่ได้จากออร์แกนิกเนี่ยคือเวลาเรากินเข้าไปมันจะมีอาการที่แบบหลอดเลือดเขาบางเขาจะรู้สึกไวเวลาเขาต้องการเขารู้ว่ามีพิษปุ๊บดันพิษออกเนี่ยพอหลอดเลือดบางนะเวลาเกิดอะไรขึ้นมันก็หลอดเลือดอักเสบมันจะรู้สึกเจ็บรู้สึกเร็วนะคะเป็นลักษณะแบบนี้สรุปแล้วก็คือคนที่เป็นลมเวียนหัวก็คือเกิดจากภาวะที่เลือดน้อยเลือดน้อยเกิดจากการที่เรากินกรดเข้าไปเยอะ กรด ความร้อนกับความเย็นนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นอาหารเนี่ยอาหารฤทธิ์ร้อนเนี่ย สมมุติว่าเป็นสมุนไพรบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลเสียกับร่างกายนะเพราะว่าเป็นพวกขิงข่าตะไคร้หรือว่า พริกไทยแบบนี้มันกลับเป็นผลดีกับร่างกายซะอีกแต่เราต้องคอยหมั่นดูว่าเราเนี่ยกินแล้วรู้สึกยังไงนะคะเพราะฉะนั้นทีมันบอกไม่ได้เหมือนกันนะว่าเราควรจะกิน เย็นไปอย่างเดียวเพราะบางคนกินเย็นอย่างเดียวเนี่ยก็จะมีอาการที่เลือดไม่ดีก็มีนะเราต้องดูว่าภาวะณช่วงนั้นเนี่ยเราเหมาะกับที่จะใส่อาหารเย็นหรือว่าใส่ฤทธิ์ร้อนแต่ว่ากรดเนี่ยไม่มีประโยชน์อยู่แล้วเนาะสมุนไพรเนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นกรดนะคะเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ถ้าตรวจนะสมมุติเราเอาขิงเนี่ยมาผสมน้ำ ทุบๆๆหรือกระเทียมหรือว่าสมุนไพรกานพลูแล้วเราไปตรวจค่า pH เนี่ยเขาจะมีความเป็นด่าง หรือวิธีง่ายๆเลยก็คือใช้เบนตาดีนหยดนะคะนั่นแหละเบนตาดีนเนี่ยจะจากสีเหลืองจะกลายเป็นไม่มีสีก็คือฤทธิ์ของความเป็นด่างของสมุนไพรแต่ถ้าอาหารที่เป็นกรดกับ ความฤทธิ์ร้อนเนี่ยบางทีมันก็ต่างกันนะเพราะว่าอาหารบางอย่างเนี่ยร้อนแต่เป็นด่างก็คือสมุนไพรอย่างที่เนบอกแต่ถ้าความเป็นกรดก็อย่างเช่นเนื้อหมูอย่างเงี้ยมันเป็นกรดหรือว่ายาเคมีเนี่ยมันเป็นกรดหรือว่าอาหารที่เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารที่มีแป้งเยอะๆมีการแปรรูปพวกไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความเป็นกรดเนี่ยให้เราตั้งข้อสังเกตแบบนี้ให้เราหมั่นทานถ้าให้ชัวร์ก็คือ ง่ายๆให้ทาน ผักสดผลไม้สดสมุนไพรเป็นหลักอะค่ะเพื่อนๆเนาะก็สำหรับใครที่เป็นลมเบื้องต้นเดี๋ยวเนบอกวิธีแก้สำหรับตัวนี้นะก็คือบีบนวดอะไรนี้ก่อนแล้วเนก็เมื่อคืนเนกิน ตัวนี้เนี่ย มีปัญหาเรื่องระบบของหลอดเลือดแต่ตัวถั่งเช่าเนี่ยเนกินอยู่ตลอดอยู่แล้วเพราะว่า กินมานานเหตุที่ต้องกินก็คือว่า คือถ้าไม่กินนะตัวมันจะแข็งไปหมดทั้งตัวเลยนะคะ ระบบเส้นเลือดเนาะแต่ตอนนี้เส้นเลือดมันยืดหยุ่นได้ มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเยอะ แล้วก็มาใช้วิธีกินอาหารเป็นยาก็คือกินถ้าใครไม่มีน้ำมันปลานะเนกินน้ำมันปลาเกรดดีไปเลยเนาะเนกินของแอมเวย์เนี่ยพูดตรงๆ แต่ว่าถ้าเนไม่มีน้ำมันปลาเนี่ยก็กินน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวก็ดีมากเลยนะคะ ถือถ้าไม่มีอันไหนก็กินสลับกันก็กินน้ำมันมะพร้าวก็ช่วย น้ำมันมะพร้าวก็ช่วยทำให้ร่างกายยืดหยุ่นได้ แล้วก็ช่วยดีท็อกตับด้วย นี่แหละมันก็ช่วยเกี่ยวกับระบบของหลอดเลือด อีกอันนึงที่กินก็คือว่าน้ำ ผงต้นอ่อนข้าวสาลีนี่ก็ <laughs> เมื่อคืนก็ชงแบบชงเยอะๆ เพราะตัวนี้มันเป็นตัวที่ทำให้เลือดเกิดความเป็นด่างอ่อนๆ ดีมากๆ และถ้ายิ่งใครได้ทานสดเนี่ยจะดี ดีสุดๆ ซื้อเมล็ดไปแล้วปลูกแล้วทานสดๆทุกวัน หรือว่าทานผลไม้ ที่ไม่หวานจัดนะคะ ทานให้ได้ทุกวันเนี่ยจะช่วยทำให้เลือดของเรามีความเป็นด่างอ่อนๆ มันจะดีมากเลยค่ะ อีกอันนึงที่เนทำตอนนี้คือปกติเนจะทำแล้วบางทีเนก็จะลืม คือการหายใจเป็นการใช้ลมปราณในการรักษาโรค ซึ่งเนก็จะใช้วิธีสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆนะคะ ตอนนี้ก็จะแบบ กั้นไว้ให้สุดๆที่แบบเรากั้นได้เนาะ แล้วเนก็จะค่อยๆถอนออกไปแบบเป่าลมเงี้ยค่ะ ทำแบบเนี้ยถ้าเราเป็นไปได้ให้ทำคือไม่ต้องไปจำกัดว่าต้อง10ครั้ง14ครั้งเพราะเดี๋ยวไม่ได้ทำเนาะวันหนึ่งอย่างน้อย2ครั้ง3ครั้งให้ทำให้ชินแล้วเดี๋ยวร่างกายมันจะติดช่วงหนึ่งที่เนทำอ่ะแล้วเนผายลมเยอะมากเลยเพราะช่วงนั้นลำไส้เน่าคือสังเกตถ้าลำไส้ของเราเน่านะเราจะ ตดระเบิดระเบ้อถ้าทำแบบเนี้ยแต่ถ้าลำไส้เราสะอาดจะไม่มีปัญหานี้คือช่วงนี้เนเป็นคนที่ลำไส้สะอาดเพราะว่า เนดูแลลำไส้มากเนื่องจากลำไส้เนี่ยเป็นส่วนที่2ของสมองเราเลยนะแต่เดี๋ยวนี้จะเล่าเรื่องลำไส้ทีหลังแต่สรุปนะคะก็คือใช้ลมหายใจใช้ลมปราณในการรักษาโรคหรือเพื่อนๆจะใช้วิธีนั่งสมาธิแบบ คือการนั่งสมาธิลืมตาอย่างนี้ก็ได้ถ้าเราไม่มีเวลาให้เรานึกถึงแบบทุกๆใน1วันเนี่ยขอสัก 2-3 ครั้งแล้วถ้าทำได้ถี่ยิ่งเท่าไหร่ยิ่งดี วิธีการก็คือกั้นลมหายใจนะ แล้วก็เป่าออกไปอะไรลักษณะแบบนี้นะคะจะช่วยได้ และอีกอันนึงก็คือการยืดการเหยียดการทำโยคะเนี่ยดีมากสรุปแล้วก็คือ เป็นลมหรือโรคเป็นลมลมขึ้นลมตีเกิดมาจากเลือดน้อยภาวะความเป็นกรดในร่างกายเยอะทำให้เลือดเนี่ยไม่เพียงพอว่าเลือดไม่พอเนี่ยเลือดไม่พอก็คือออกซิเจนทั้งระบบไม่พอเนาะเลือดมันน้อยหัวใจก็จะทำงานหนักสรุปแล้วก็ต้องเติมสารอาหารให้กับเลือดก็คือโหมดที่เป็นด่างทั้งหลายนะคะอะไรบ้างที่เป็นด่าง เกลือดำก็เป็นด่างนะมะนาวก็เป็นด่างเนาะ คลอโรฟิลล์น้ำพืชน้ำผักที่เป็นสดๆอะไรลักษณะแบบนี้หรือว่าสมุนไพรที่เป็นด่างเราก็ดูว่าอันไหนที่มันเหมาะและมันเข้ากับเราก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะอย่าลืมนะคะดูแลสุขภาพกันให้แข็งแรง อยู่แบบมีชีวิตที่มีชีวาเนาะเพราะว่าต่อจากนี้กว่าที่เราจะปิดสวิตช์เนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าสั่งตายได้นะถ้าสั่งตายได้เราก็คงจะไม่ต้องมานั่งกลัวที่จะดูแลสุขภาพเนาะเพราะว่าสุขภาพเนี่ยมันประเมินมูลค่าไม่ได้นะคะเพื่อนๆเรามีเงินอยู่ในธนาคารต่อให้เป็น ร้อยล้านพันล้านเนี่ยถ้าสุขภาพเราเสียสักอย่างขาดทุนมากเลยนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพแข็งแรงหมอที่ดีที่สุดคือตัวเรานะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ